ยังนอนกันอยู่ สบายดีคุณตาเฒ่า สบายดียามมื้อเช้า <laughs> เย็นเนาะ เย็น เย็น ตาตื่นแต่เช้าละมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้าฮะ บ้านทงฮะ หมูเห็ดเป็ดไก่กำลังกินเลยนะฮะ ใต้ต้นดอกจำปาหมอกลงเต็มเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศทางใต้ฮะ เช้านี้เฮาลุกมาเบิ่งบรรยากาศแล้วนะฮะ เก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะฮะ อากาศโคตรเย็นเลย อากาศอย่างเย็นเลย นี่คือโฮมสเตย์ประชาชนนะครับ ซึ่งบ้านทงนี้กับบ้านเมือง ตัวมื้อนี้เป็นบ้านเมืองหลวงนะฮะ ก็จะมีโฮมสเตย์ของประชาชนสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะเข้ามาพักค้างแรม ร่วมกับการใช้ชีวิตอยู่กับชาวบ้านแถวนี้นะฮะ อู้ ทางพุ้นครับ หมอกลงเต็มเลยนะฮะ กะสวัสดียามมื้อเช้านะครับ ที่บ้านทงนะฮะ มื้อนี้กะเฮาก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศบ้านทงนะครับ กับได้นอนพักที่โฮมสเตย์ของประชาชนนะฮะ มื้อนี้คืนแรกของพวกเรา อันนี้เป็นเฮือนของนายบ้านนะครับ เป็นนายบ้านเลยนะฮะ เป็นเฮือนของนายบ้านเลย ครัวโบราณ ยังคงความคลาสสิก เฮาจอดรถไว้ใต้ตารางเมื่อวาน นะฮะก็ล็อกจับดีอยู่ ไป เบิ่งบรรยากาศด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านี่เป็นโรงเรียนนะครับเดี๋ยวจักหน่อยเด็กน้อยก็จะมาโรงเรียนกัน อันนี้เป็นร้านค้านะฮะร้านค้าทั้งเทิงเขานอนอยู่ทั้งเทิงเฮือดหลังนี้แหละ โฮมสเตย์นะฮะโฮมสเตย์ชาวบ้านนะครับโฮมสเตย์ของประชาชนมี ร้านค้าโอ้เมื่อวานยังบ่ได้มาใจ ครับเอา ไปใส่มา นี่ฮะทั้งหมอกกับควันนะครับปนกันนะฮะก็ชาวบ้านอยู่นี่ก็บางเทื่อก็ใช้ฟืนใช้อย่าง หุงข้าวยังมื้อเช้าก่อนไปไห้ไปหน้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าโอ้ข้าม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 ก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน โอ้นี่คือโรงเรียนนะฮะเดี๋ยวเขาจะได้เบิ่งนักเรียนมาเรียนกันนะครับเป็นโรงเรียนม.1 ฮอดม.7 ของ บ้านทงแห่งนี้ เอาไปใส่มา สบายดีไหมสบายดีกัน พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะฮะงดงามมากเลย
หน้าจืด
ไปทางไหน เป็นหยังเป็นหยัง
หน้าจืดหน้าซื้อแต่เด้อ
หน้าจืดหน้าซีดเอ้ยสายเปิด
หากตื่นนอน
กระยามันดอกเอ้ยเขาไม่ได้สนใจเขาสนใจธรรมชาติข้างหลังพูดเห็นอยู่ว่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฮะ
เนี่ยว่าเป็นไงบนธรรมศาสตร์แล้วทุกคน
ไป เป็นไหนเมื่อวานนอนฝันดีปะ
ก็คือ ตื่นอะ
รับตื่น
ฮักพี่ก็โกนฮะเราก็โกนถ้าคนกะ
เกิดก็
จักอย่างกับมึงอ่ะก็แก๊กๆอยู่
อย่าให้เฮาเว้า
เราก็
อย่าให้เฮาเว้าโอ้ย
อ้าวเฮา อีหลีติ
อย่า
เฮาก็นอนธรรมดาด้วยล่ะ
ก็ธรรมดาล่ะตีลังกาสลบนบ3 บาท
แต่ว่ายินเสียงเราโกนอ่ะ
เฮ้ยมื้อนี้เฮามีเมนูเสา
เมนูอย่าง
เมนูหยังมื้อนี้มีข้าวเปียกอีกตัว
แม่มีข้าวเปียก
โซ่ฝีมือข้าวเปียกให้เบิ่งได้เด้อเดี๋ยวถ้ากินข้าวเปียกมื้อนี้
ขนมล้วนๆสวัสดีล้วนๆอ่ะ
ฮะ ไอ้กระดูกหมูเฮาก็ยังอยู่อยู่บ่มื้อนี้น่าจะมีเอ็ด เอียงก็เฮ้อ เอียงก็
อะไรอย่าง
เฝอกระดูกหมู
แม่
ข้าวเปียกกระดูกหมูนะฮะก่อนที่เฮาจะลงมาเบิ่งบรรยากาศนักเรียนมาโรงเรียนมื้อเช้าเนาะมื้อนี้วันหยังก็เฮ้อตรงกับ
วัน
วันพุธเด็กน้อยก็ยังมาเรียนอยู่เนาะ
พุธ แม่มาเฮีย
กะก่อนฮอดวันที่2กะเป็นวันศาสตร์ เป็นวันศาสตร์เนาะเป็นวันศาสตร์วันที่2เลยนะฮะเดี๋ยวเฮาเบิ่งบรรยากาศ
อืม อากาศหนาวแฮงอะ
หนาวแห้งบ่
หนาวเย็นแบบเย็นเยือกๆอ่ะให้หมกควันออกปาก
ลองหาเด้อหาเด้อหาเด้อโอ้ควันออกปลาอิลิสู้ยามาบ่วันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวรับเฮาแล้วเฮาบ่สูบยาแล้วทุกคน
โอเคก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยเนาะอากาศสดชื่นเสาปกติก็ตื่นมากอะ
แอ
บ่ได้เช้าแบบนี้เนาะ
บ่ตื่นเช้ากว่านี้อีกเฮาแม่นแต่เธอเอาตื่นเช้ากว่านี้
ตื่นเช้ากว่านี้อีกบ่ ถ้าตื่นอยู่เฮือนนี่เห็นหมอกสิหลายบ่บ่ค่อยมีเนาะส่วนมากเขา
บ่มี
ใช้แก๊สกันเนาะอยู่นี่เขาอาจจะเป็นฟืนเป็นอย่างหลาย
มันก็เลยมีหมอกมีควัน
ก็เลยมีหมอกมีควันกระจัดกระจายกันไปบวกกับช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวน้ำจากปูนภูเขาทั้งพุ้นกับหมอกเต็มเลยนะฮะ หมอกทั่วเลย นี่ได้บรรยากาศอย่างดีเลยสำหรับบ้านทุ่งนะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮากะกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวก่อน เบิ่งดูว่าเฮาได้เมนูหยังอยู่ที่ครัวโบราณของเฮา ที่เฮือนของโฮมสเตย์ประชาชนนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะอยากจะเข้ามาพักอะ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อห้องพักห้องหยังได้ บ้านทุ่ง บ้านเมืองหลวง แล่นออกไปฮอดกองหล่อเลยก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค ไป
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดไปกินกันทุกคน
ไปไสมามื้อเช้านี้ ไปลิ้น ไปเลาะ ไปเล่น
ไปเฮือนเขาเจ้า
อ๋อ ไปเฮือนเขาเจ้า อันมื้อวานนั้นเนาะ
แม่น
<laughs> มื้อวานนั้นไปหยังมา
ไปลิ้นอีก
โอ้ ไปซับ ไปซับมา ไปลุ้นดวง ไปลุ้นดวงมา ไปลุ้นดวงมา ไป
อีกบัดหนึ่ง
เนี่ยบรรยากาศดี อากาศอย่างเย็นสบายเลย โอ้ เมื่อวานรู้สึกว่าเฮาสิเซ็นของเอาไว้ เดี๋ยวสิมาเคเถอะเดี๋ยว <laughs> สบายดียามมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่ง บ้านทุ่ง บ้านทุ่ง เฮลโล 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 อย่าเพิ่นให้เสียง เพิ่นฮ้องเพลง เมื่อคืนก็ฮ้องเพลง ฮ้องแงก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 อยู่เมื่อคืนก็ฮ้องเพลง อาย อาย เพิ่นยังบ่ลุกเพิ่นบ่
เบิ่งโทรศัพท์
เบิ่งโทรศัพท์อยู่ โอ้ย ปะ เฮือนพักแรมประชาชน ถือว่าเย็นนะเนี่ยเนาะ มีควันออกจากปากพร้อม กำลังอันฟัดห้ำให้หมูเนาะ อันนี้เป็นข้าวหมูแม่นบ่ กับข้าวหมู ตื่นมาฟัดตั้งแต่เช้าเลยเพิ่นยาย สบายดียามมื้อเช้า นี่เจ้าของโฮมสเตย์นะฮะ เจ้าของโฮมสเตย์ที่เราพักอยู่มื้อนี้ เมื่อวานคืนหนึ่งนะฮะ นอนสบาย อากาศเย็น อู้ย สะใจเลย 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 สำหรับเมนูเช้านี้เฮา จักเน็ตหยัง อันนี้เป็นซีนหมูที่เราซื้อมาจากหน้าไก่เมื่อวานนี้มันซีนตัว
กระดูก
อย่างก็กระดูกมันเนาะกระดูกมันน่าจะเอ็ดอย่างฮ้อนๆกินดีว่า
แม่นมันฮ้อนสุดน้ำประมาณนี้ เข้าเปกเข้าเปก
เปียกปะเอ็ดเป็นปะ
เป็นกะ
เอ็ดเป็นเอ็ดเป็นต้องเอ็ดเป็นต้องเอ็ดเป็น
เป็นได้ก็กินเออเฮ็ดได้แก
<coughs> โอ้เสียง <laughs> เพราะว่า <coughs> อากาศมันเย็นเลยอากาศเย็น เดี๋ยวสายๆหน่อยกับอากาศร้อนเดี๋ยวจังใดเฮา กินเมนูเช้ามื้อนี้นะฮะ ก่อนลองท้องสาวๆก่อนปกติก็ข้าวเช้าก็บ่ค่อยได้กินกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากินแต่เกือบเที่ยงแต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษแน่เพราะว่า
บ่มีไปเฮ็ด
มาข้างนอก <laughs> มาข้างนอกนะฮะอาจจะ บ่มีมอง บ่มี อย่างก็คือบ่มีร้านขายพวกขายของขายเครื่องตลาดสดสิบ่มีได้แถวนี้นะ บ่มีเนาะส่วนมากก็นี่แหละ เฮาก็หาหนูหา เมนูแปลกๆแต่ก็บ่มี มีแต่หมูนี่แหละหมูซีนซีนควายซีนงู สบายดีสบายดีถ้ากินข้าวเปียกเด้อวันนี้
กับเปีย
มีคนมาเอ็ดข้าวเปียกให้กินฮอตเฮิร์นเลย ข้าวเปียกแซ่บๆ <laughs> แซ่บๆเลย
ว่าต่อท้าย
อืม
อ้าวบอกฟัง
เอาถ้ากินถ้ากิน
เอาตัวนี้ก็ได้ เอาตัวผ่านนี่ก็ได้ค่ะ
มาผ่านแล้ว
บ่บอกตัวไม้นี่
ทำไม
เอาตัวนี้
เอาเชือกนี้มาใส่ ก็เลย
ก็เราเฮ็ดได้กินได้ปะ ไปดี
เห็นตอนแรกเห็นกระดูกแรกๆไอ้นึกว่าเป็นโครงงูสิง
อ๋อ
<laughs> นึกว่าคนโครงงูสิงว่าแม่นโคกระดูกหมูโคกระดูกหมู
แม่ก็ลูกหมู
กระดูกหมู
งูสูงงูสิงวันนี้
<laughs> เห็นเป็นกระดูก
คือบ่เห็นมีเกล็ดเลย
เห็นเป็นกระดูกกระดูกกระดูกโอ้คือสิคักแท้ เอา สาวเฮาวันนี้น่าจะได้กินเมนูของสาวข้าวม้วนนะวันนี้น้องปรารถนาว่าจะโซ่ฝีมือ น้ำซุปที่มันแซ่บที่สุด ในบ้านทงแห่งนี้ปะ
ที่เคยเห็นมา
<laughs> เฮ้ยตอนนี้เขาก็มีร้านขายข้าวเปียกอยู่ แต่เขาน่าจะเอฟแซ่บก่อนเนาะ เอฟแซ่บก่อน
ถ้ากินน้ำเดียวเด้อปลาเด้อ
ถ้ากินน้ำเดียวเด้อ โอ้สดร้อนๆ
คุณนะ
แต่เส้นโลนึงเนี่ยกินกันว่าเทิร์นเนาะเส้นโลนึงเนาะ
บ่พอ
เฮ้ยพ่อปะ
ยังสิไปเอาอีก
เอาอยู่ไหน
บ่สิไปหาซื้ออีกจังน่ะ
มีขายปะ ห้ามกับบริซื้อมาสองเนาะว่านกันเนาะ คิดมีอ้อคิดมีอ้อ เอาเดี๋ยวถ้ากินฝีมือของ นางปราดนะครับนางปรารถนามื้อนี้เพิ่นโซฝีมือ ในเมนู ข้าวเปียกเส้นนะครับข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้นอย่างไร ข้าวเปียกเส้นในตำนาน ข้าวเปียกเส้น
เขาเปียกสินละลาเลย
ข้าวเปียกเส้นที่ถือได้ว่าแซ่บที่สุดทั้งคุณมีเมนูปลามาไปเบิ่งก่อนโอ้โหมีปลา
ป่าเนาะ
ที่หามาเองเนาะอันนี้เนาะ วันก็มีก้อยป่าก้อยอย่างนั้น อ่ะโอเค เฮือนพักประชาชนนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยนะฮะทางคุณกำลัง เอ็ดยูเอ็ดกินนะครับหาอยู่หากินตื่นเช้ามา ว่าตรงนี้มีสร้างนำตัวนี้ ซ้ายมือมีสร้างนำนะฮะ เอาละฮะก็เป็นคืนแรกที่เฮาได้มาพักแล้วก็เป็นเช้าแรกที่เฮาได้ตื่นขึ้นมาที่บ้านทงแห่งนี้แล้วก็กำลังรังสรรค์เมนูกันอยู่นะ อันนี้ก็ต้มปลาเนาะ มันหนาวเนาะโอ้ย
วิ่งเพเรานี่
สิบเพแล้ว เอาสิบ มีหานแปลงไงบ่
นี่
บ่มีเนาะ
นี่เนาะ ไป
มันมีจักโต มีเสื้อกันหนาวจักโต มีหลายโตอยู่บ่
จอกเม็ดนี่
มีตัวนึงบ่
บอน เม็ดเดียวนี่
อ๋อมีอันเดียวเนี่ย
นี่
ข้าวเหนียวนี่คือข้าวเหนียวที่เฮา เอ็ดให้เอ็ดหน้าเองแม่นบ่ ฮ้อนเลย โอ้เป็นจะแซ่บแท้พุ่นน่ะ มากินน้ำกันเร็วมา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 เร็ว มาเร็วมาเร็ว
ก็มาสูงต่อมาเฮือนมันพี่มันนี่แต่ห้องการมาเฮือนไม่สูงมันโทรจังวะ
เอ็นน่ะหรือบัง
คอยเราจะเฮือก็เจ้าไปตั้งอยู่น้ำบ่อนเฮือนลูกเวียงหันบ่อนเดียวหัน อยู่เขาอ้อมรวยจุนะก็เธอไปตั้งอยู่น้ำหัน น้ำบ่อนก็เจ้าเคยตั้งนะ
เอานะ เอากระปุยเอาไปตั้ง
โฮมสเตย์ประชาชน สบายดีเอาเส้นทางการเดินทางเฮาต่อไปนะฮะหลังจากที่กินข้าวกินหยังแล้วฮืมเพชรเพลอคือไปโรงเรียนฮะ เขาเฮ็ดหยังหันน่ะ เขาซ้อมวันศาสตร์บ่
หัดกาย
คือบ่มีเขาออกกำลังกายคือบ่ไป คือบ่ไป คือบ่ไปมานั่งจีบสาวเสืออยู่โอ้สบายดีวัยรุ่นซื้อหยัง ซื้อหยังเฮ้ยซื้อหยัง ซื้อหยัง ซื้อบ่ซื้อบ่เอาผลเลยไปจ่ายเงินเจ้าของเฮือนเขาอยู่หุ่นโอ้คือสปอร์ตแท้ขับรถ BMW มาเลยตัวนี่เนาะ ฮะแซ่บจังวะเฮ้ย ผู้ใดขับมาเมื่อกี้นี่ตัวหรือหมู่ มันขับจังไหนมันขับจังไหนบิดไปเลยบ่ บิดไปเลยติ ห่วย ขับโซ่ดู มันยกล้อได้อยู่บ่เฮ้ยเฮ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสูงเก่งแท้นี่โรงเรียนอยู่นี่ <laughs> โอ้ย เอาละฮะเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้นะฮะเฮาจะโอ้พูดน้องๆเขากำลังออกกำลังกายกันอยู่ฮะเบิ่งเงินก่อน ออกกำลังกายยามมื้อเช้านะฮะ ที่โรงเรียนปูน <laughs> เอาละครับเดี๋ยวออกเดินทางไปเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้เฮาจะเข้าไปสัมผัสธรรมชาติที่อยู่ภายในบ้านทงนี้นะครับก็คือตรงนั้นเป็นจุดสายน้ำที่มีความสำคัญต่อหมู่บ้านแห่งนี้นะครับนั่นก็คือสายน้ำกวางนะฮะสายน้ำกวางนี่ก็คือมีปูมีป่ามี ถือได้ว่าเป็นตลาดของคนแถวนี้เลยนะครับอยากกินป่าอยากกินเนื้อก็ลงไปในน้ำเลยนะคือว่าน้ำกวางนะครับซึ่งน้ำกวางนี้ถือได้ว่า ใหญ่เขาว่าเป็นสายน้ำที่ใหญ่และก็ยาวและก็มีถ้ำและก็มีหมู่บ้านอยู่แถวนั้นเกิดมาผมก็ไม่เคยไปนะครับแต่เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปนะฮะเดี๋ยวยังไดเฮากับน้องๆนะครับสักมวลกับน้องแก้วตาเมื่อนี้เขาจะเดินทางไปกับ พลขับเรือนะครับพลขับเรือมุ่งหน้าสู่แม่น้ำกวางกันนะฮะที่บ้าน ทุ่งบ้านทุ่งบ้านทุ่ง จะกินไปเลยเอาหยิบเอา
เอามาพี่เดี๋ยวรู้เองไหน
ไปมือนี้ เอ้ยอันนี้สิเอ้ยอันนี้สิเลี้ยงเอาเร็ว
เอ้ยพี่เลี้ยงเอาเลย
หยิบเอา
เอาเลยเอาเลย
เอาไม่เพิ่มมากูเวน
หยิบเอาหยิบเอา
ถุงละพันเนาะ เอาเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีกมาเร็ว
เอากูเวน
เอาอีกเอาคนละอันเอาคนละอันเร็วๆ
เร็วเร็วนี่
โอ้ยงามแล้วก็ได้กะ
นี่สองเอาพูดพูดพูด
ระวังแควเฮเด้อกินลายแควสิเฮคือเอ้ยเด้อ
เอาให้คุณนะ เอาคุณน้อยๆให้คุณน้อยๆนะให้คุณน้อยๆนะอ้าวไปจ้ะ
<laughs> เอาไปไป
รถมันขี่บ่ม้วนเลย
แต่มันขี่ได้ยืนปะ โอ้โบเป็นหยังโบเป็นหยังอันนี้คือรถที่เฮาจะเดินทางไปที่น้ำกวางกันนะฮะอายเพิ่นบอกว่ารถงามบ่ต้องเอาไปเพราะว่าต้องเอาไปจอดนะฮะเอาไปก็เอาไปจอดอยู่แคมน้ำยามันเฮก็เลยเอาจังซี่ล่ะก็เลยได้ใช้ ขับเคลื่อนสี่ล้อ <laughs> ขับเคลื่อนสี่ล้ออันโมเมนต์ CRF อันนี้โคตรของโคตร CRF เลยนะฮะโคตรของโคตรวิบากนะฮะมีมองยึดมองกลางมองนี้นำ เอาโอเคสตาร์ทเลยเนาะ ลองสตาร์ทเบิ่งกันนะเอาสตาร์ทธรรมดาเห็นปะปกติเห็นปะ น้ำมันใส่หรือเปล่า โอ้ต้องใส่ขาตั้งจังสี เอาไปพาจะขึ้นนะพ่อ โอ้ย
โอ้รถซิ่งโคตรเท่
เทเลยป่ะ
โอเคเลยเหยียบเลย
ฮ่าฮ่า
อ้าวสอง ไอ้น้อง
ไป
คนละครับ
ขึ้นไปขึ้น
สุดยอด
ขาขโมยไปขึ้นครับ
อืม
ไอ้เรา
รถแรงเนาะได้แล้วว่าน้ำมัน
ขึ้นขึ้นขึ้น
พร้อมทุกคน
ขึ้นขึ้น
รถซิงรถซิง
เดี๋ยว ห่วย
รถดับ